สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์ภาพรวมนะคะกลุ่มเนื้อหาแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2563 นะคะอาจารย์ได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ ค่ะเรามาดูการ แปลไพ่ไปพร้อมกับอาจารย์เลยนะคะ ตำแหน่งตัวตนของชาวกรกฎนะคะได้ไพ่5เหรียญนะคะแล้วก็ ไพ่สามารถที่จะเชื่อมโยงถึง3ดาบนะคะ3ดาบ แล้วก็พบกัมมะด้วยนะคะเป็นไพ่9ดาบแน่นอนนะคะชาวกรกฎปักนี้จะเดือดร้อนในเรื่องของงานนะคะการงานจะมีปัญหานะคะ อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานเกิดขึ้นค่ะตอนนี้อึดอัดอาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับหัวหน้าเจ้านายก็ได้มีปัญหาเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนทำให้ ชาวกรกฎที่ทำงานตรงนี้อาจจะมานานแล้วล่ะไพ่10ไม้เท้าขยายอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่อยากจะเปลี่ยนงานลาออกจากงานเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะต้องวางแผนสักนิดนึงนะคะไพ่ไม่ใช่ตัดสินใจออกปุบปับนะคะแบบนี้จะต้องแบบทิ้งเวลานิดนึงนะคะก็คือ การ ต้องหางานให้ได้ก่อนแหละอาจารย์มองก็น่าจะได้งานอยู่นะคะอาจจะเป็นช่วงประมาณสิ้นเดือนนะคะเพราะไพ่ขยายด้านหลังคุณเป็น3เหรียญนะคะไพ่3เหรียญแปลว่ามีคนให้งานทำแน่นอนนะคะมีคนมาจ้างวานไปทำงานเพราะนั้นจะได้งานเหมือนกันนะคะแต่ก็ควรจะต้อง เขาเรียกว่าหางานหรือมองหาโอกาสไว้ล่วงหน้าไว้ด้วยถ้ามีเหตุการณ์เหมือนเรารู้ตอนเนี้ยที่อาจารย์แปลไปเหมือนเรารู้ว่าเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้เรามันไม่แฮปปี้แล้วมันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ต่อให้ที่ผ่านมามันอาจจะเคยเป็นที่ทำให้คุณอยู่แล้วมีความสุขแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ นะคะก็ ค่อยๆมองหาลู่ทางนะคะอาจารย์มองว่าไพ่ตำแหน่ง ลาภะนี่เป็น2ถ้วยก็น่าจะ2ถ้วย3เหรียญขยายกันอยู่ คุณก็ยังมีคนให้โอกาสคุณอยู่แล้วนะคะที่นี่อาจเป็นปัญหาแต่ที่ใหม่นะคะบุตตะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นเด็กถือถ้วยอาจารย์เลยมองว่าไพ่ตำแหน่งนี้จะเล็งกับ ตำแหน่งนี้นะคะก็คือ2ถ้วยสรุปแล้วคุณได้งานใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวมันก็แปลว่าธุรกิจบางส่วนคุณถ้าทำหลายอย่างบางอย่างที่เรามองแล้วมันเขาเรียกว่ามันไปไม่ไหวมันก็จำเป็น ต้องยอมสละ นะคะสละที่จะ ปิดตรงนั้นไปเพื่อ ธุรกิจด้านอื่นหรือตัวอื่นมันจะอยู่ได้นะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะตำแหน่งที่อยู่อาศัยบ้านครอบครัวยังมีความมั่นคงแม่ยังสุขภาพแข็งแรง ตำแหน่งบุตรใครมีบุตรยังเป็นอภิชาตบุตรนะคะลูกน้องบริวารถือว่ายังดี นะคะในตำแหน่งลูกน้องถ้ามีลูกน้องนะคะแต่ที่ตำแหน่งมีปัญหาอาจารย์มองเป็นเพื่อนกับหัวหน้านะโอเคแล้วก็ตำแหน่งศัตรูเนี่ยเป็นไพ่5ไม้ก็แปลว่าถ้าคุณเคยขัดแย้งเคยมีปัญหากับใคร ไอ้คนนั้นแหละอาจจะยังกลับมาทำให้คุณปวดหัววุ่นวายอีก นะคะคุณก็อย่าไปเอาพิมเสนไปแลกกับเกลืออยู่นิ่งๆให้มากที่สุดดีกว่านะคะมันจะ เขาเรียกว่ามันจะผ่านไปได้นะคะมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไป สู้รบตบมือเขาอะไรประมาณนี้นะที่อาจารย์มองไพ่5เหรียญคือการอยู่แบบนิ่งๆนะคะ ในตำแหน่งความรักเป็น9ถ้วยถือว่ายังรักใคร่กันดีนะ9ถ้วยชุดนี้จะเป็นภาพคน กำลังเติมน้ำลงไปในถ้วยนะคะ อาจารย์ก็เลยมองว่าความรัก ถ้าใครมีคนรักอยู่แล้วอ่ะถือว่าดีมั่นคงต่อกันนะคะไพ่ขยายด้วยราชาไม้นะคะแต่ถ้าความรักใครที่มีปัญหาอยู่ก็มีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ นะคะส่วน ใครที่โสดก็มีเกณฑ์มีคนใหม่ๆเข้ามามีเกณฑ์ได้พูดคุย ได้มีพัฒนาความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสุขภาพให้ระวังอาการนะคะอาการปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็ เรื่องของภูมิแพ้นะคะที่อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็น หวัดผื่นคันนี่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ นี่ก็คือภาพหน้าไพ่ที่มองได้สำหรับชาวกรกฎนะคะขอดูเลขโชคลาภนะคะ ได้เลข624นะคะสำหรับกรกฎนะคะก็โอเคนะคะอาจารย์ขอจบ คำพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ